เพราะคนเราไม่ขาดสติปัญญามีแต่ความเชื่อมีแต่ความศรัทธาอย่างเดียวศรัทธาที่เกิดขาดสติปัญญานะเป็นความงมงาย นะ อย่าลืมว่าศาสนาพุทธศาสนาเราเนี่ยเป็นอเทวนิยม ไม่ใช่เทวนิยมไม่ใช่ไปว่าวิงวอนคนนั้นคนนี้ ฮะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องกรรมนะกรรมคือการกระทำ ไม่มีใครเสกให้เราดีได้ นะ นอกจากเราเสกตัวเองคือทำเองเลือกเองเลือกเกิดได้เลือกกระทำได้ นะ คนเงาเกิดมาเพราะกรรมสัตว์โลกเกิดมาเพราะกรรมกรรมมูนาวัตติโลโก มึงจะไปสะเดาะเคราะห์แก้กรรมได้อะ เรื่องเมื่อวานเนี่ยมึงจะกลับไปแก้ได้เลยมึงต้องแก้ที่ปัจจุบันเนี่ยโดยการภาวนาเนี่ย ฮะ มีทางหรอก แก้ทุกอย่างต้องแก้ที่ปัจจุบัน เรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วนะมึงกลับไปแก้ไม่ได้หรอก มึงต้องพัฒนาในปัจจุบัน เพื่อที่จะให้เจริญขึ้น จะไปอยู่สำนักไหนมึงก็ต้องไปปฏิบัติเราเองอ่ะไม่มีใครปฏิบัติให้ได้หรอก นะ ถามกูมั่งสิมีอะไร ฮะ
อาจารย์เจ้าคะ การภาวนา การภาวนามันจะแก้กรรมได้ยังไงเจ้าคะ
อ้าวการตัดกระแสแห่งความคิดเนี่ย ส่วนมากกรรมนี่ตัวนี้กรรมะเนี่ย แท้จริงก็คือตัวสัญญาความมั่นหมาย ความจำมันแหละ ฮะ จริงไหม เห็นไหมเพราะเราตัดกระแสแห่งความจำคือเวลา สัญญาตัวอดีตเนี่ยผุดมา เหมือนมึงคิดถึงใครสักคน อ้าวถ้ามึงไปปรุงแต่งต่อมันก็ไม่จบ นั่นมันก็เป็นอดีตไปอดีตไปอนาคตจริงไหม ถ้ามึงตัดกระแสแห่งอดีตได้ คือมึงกลับเข้าสู่ลมหายใจเลยนั่นแหละคือวางอดีต นั่นแหละตัดกระแสแห่งกรรม
คราวนี้ถ้ามันเป็นเรื่องที่เหมือนอย่างคนสำคัญหรือเรื่องที่เราให้ความสำคัญมันจะตัดออกยากมากเจ้าค่ะหลวงตา
โอ้เดี๋ยวท่านพระครูโทรมา จะเลยตอนนี้ อ้าว หายไปไหนล่ะกูก็เล่นไม่เป็นอีก ฮะ นมัสการครับโอ้ไม่ขาดเชื่อมต่อ ปิดเลย ไม่มีสัญญาณ ฮะ ยัง การตัดกระแสแห่งการเกิดนี่คือตัดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทนี่ ปกติความปรุงแต่งความคิดเนี่ย นะ มันจะเริ่มจากสัญญา เห็นไหม ถ้าไม่มีสัญญามันจะปรุงไปไม่ได้คิดขึ้นไปไม่ได้ เข้าใจไหม
ค่ะ
นั่นแหละคือการตัดกระแสแห่งอดีต นั่นแหละคือกรรม มึงทุกข์จากอะไรล่ะทุกวันนี้ ทุกข์จากความคิดใช่ไหม
ค่ะ
ความคิดคืออะไรคือสัญญาก่อน ฮะ คิดเกลียดใครอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็ปรุงต่อฮะ มันจะจบเป็นเหรอนอนอยู่คนเดียวก็คิดปรุงไปละ เห็นไหม ไม่อยู่หรอกมึงมันไม่อยู่ในบ้านกับมึงหรอก มันคิดไปรอบโลก จริงไหม อย่างนั้นไม่ใช่ตัดกระแสนะมีแต่สร้างกระแสแห่งการเกิด สร้างกระแสแห่งทุกข์นั่นเอง การจะตัดกระแสแห่งตัวนี้ ของอดีตเนี่ยของกรรมเนี่ยต้องตัดกระแสคือมีสติ อยู่กับลมเลยไปตั้งมั่นไว้ ไม่ให้มันปรุงมันก็จะดับ มันจะเกิดขึ้นอีกก็ดับสู้กันอยู่อย่างเงี้ย จนกว่ามันสติมีกำลัง นะ การปรุงการเกิดก็จะ ช้าลงช้าลงคล้ายๆมันมีสองตัว ความคิดเนี่ย วิ่ง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สตินี่มีแค่20มันเลยไม่ทันรู้ไม่เท่าทานมัน เราฝึกสติเจริญสติจน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากัน นั่นแหละเขาเรียกว่ารู้เท่าทัน ทีนี้มันเห็นกันแล้วเห็นเหตุแล้ว เห็นไหม นั่นแหละคือการตัดกระแสแห่งการเกิด พอตัดกระแสแห่งการเกิดก็คือเข้าสู่กระแสนิพพานนั่นเอง อริยะจะเกิดขึ้นตอนนั้น อริยะนี่แปลว่าผู้รู้จักข้าศึกผู้เห็นเหตุแห่งทุกข์ ผู้เห็นเหตุแห่งการข้าศึกนั่นเองคือเห็นเหตุแห่งการเกิด นั่นแหละเรียกว่าอริยะ นะผู้เข้ากระแสแห่งนิพพาน นะ ความการเกิดก็จะสั้นลงสั้นลงเห็นไหมเกิดดับเกิดดับเกิดดับเห็นไหม เพราะไม่เข้าไปปรุงมันก็ดับ นั่นแหละคือการปล่อยวางที่แท้จริงคือวางอดีตวางอนาคต ไม่ใช่ไปพูดไปวางไปวางนกแก้วนกขุนทองอยู่ การปล่อยวางที่แท้จริงไม่ได้พูด ไม่ได้ไปคิด ไม่ได้คิดซ้อนคิดคิดแก้คิดไม่ใช่ไม่จบ อ่ะ
คิดดีช่วยไหมเจ้าคะ คิด
คิดดีคิดดีไปแก้ความคิดชั่ว มันไม่มีทางหรอก มันแก้ได้ชั่วคราว แค่เปลี่ยนอารมณ์ มันไม่ได้ตัดกระแสเนี่ย คิดดีก็เป็นกุศล ฮะ คิดไม่ดีก็เป็นอกุศล เราก็จะเห็นอย่างเงี้ย เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเราทั้งคิดดีก็ไม่เอาตัดเข้าสู่กระแส แห่งอุเบกขาธรรมคือลมหายใจอานาปานสติ คิดชั่วก็ไม่ไปกับมันเห็นไหม ฮะ แต่คนน่ะหยุดไม่ได้ ตอนใหม่ๆมันหยุดไม่ได้หรอก ความคิดก็จะพรั่งพรูออกมาเรื่อยๆมันก็ต่อต้านต่อสู้เราเหมือนกันเหมือนสงครามกันเนี่ย นะ แต่ วิธีของอานาปานสติเนี่ย นะมันจะมีกำลัง ถ้าเรามีสติอยู่ในลมเนี่ยอยู่เรื่องเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่าการเจริญฌานหรือทรงฌาน หรือสมาธินั่นแหละ สมถะตัวนี้มันจะบวกเอาศีลเข้าไปด้วย เราไม่ต้องขอศีลเลยถ้าเรามีสติเราไม่ใจมันก็จะมีศีลเกิดขึ้นสมถะมันถึงรวมเอาศีลด้วยสติมันก็คือรวมเอาปัญญานั่นเอง ศีลสมาธิปัญญาก็คือรวมอยู่ในอานาปานสติมีทั้งวิปัสสนาและ สมถะรวมอยู่ในตัวเดียวกัน นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติอยู่ในลมหายใจสติก็จะมีกำลังขึ้นกำลังขึ้น สมถะ กับสมาธิ มันก็อันเดียวกัน วิปัสสนากับการเห็นความคิดการเกิดขึ้นอยู่ปัจจุบันนั่นก็คือวิปัสสนาไม่ใช่ไปคิด นั่นแหละคือตัวปัญญา จนกว่าพอกพูนอุเบกขาขึ้นมาทรงไปเรื่อยทรงไปเรื่อยๆทรงฌานไปเรื่อยๆคือทรงสติไปเรื่อยๆมันจะก็เป็นอุเบกขาธรรมอยู่ตลอดพอกพูนอุเบกขามาจนตัดกระแสแห่งการเกิดจนจบ เมื่อความคิดเกิดไม่ได้มันก็สงบ เห็นไหม มันก็สงบ มันก็เฉยอยู่เห็นอะไรมันก็สักแต่ว่าได้ยินอะไรก็สักแต่ว่า คำว่าสักแต่ว่าจะเกิดขึ้นในขณะเป็นอุเบกขานั่นเอง นั่นแหละ คือนิพพาน นะ
มีคำถามทางบ้านครับ ทำบุญกับพระอรหันต์หรือทำสังฆทานอันไหนได้บุญเยอะกว่ากันเพราะอะไรครับ
เพราะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องพระอรหันต์เนาะ ในพระอรหันต์เนี่ยเราก็ไม่เคยเป็นเนาะ ถ้าถามเรื่องพระอรหันต์หลวงตาก็จะพูดในความเห็นของหลวงตา คำว่าอรหันตะเนี่ยแปลว่าผู้ห่างจากกิเลสจากอารมณ์ของโลก ผู้ตัดกระแสแห่งการเกิดได้ ใช่ไหม ทีนี้พระอริยเจ้าระดับพระอรหันต์เนี่ยท่านย่อมมีศีลสมาธิปัญญาอันสมบูรณ์ ย่อมมีพลังงานย่อมมีบุญ พลังงานแห่งความสงบหรือพลังจิตเนี่ย นะ หรือว่าพลังจิตเนี่ยมันจะเป็นบุญมหาศาลที่เชื่อมต่อกันได้ ใครได้ไปทานกับท่านเนี่ยทำบุญกับท่านเข้าไปกราบท่าน ก็จะได้บุญมหาศาลคือ ได้พลังงาน พลังบุญ นะ เขาก็เลยว่าเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ นะ เพราะพระอรหันต์ไม่ว่าสุขวิปัสสโกนี่ก็มีศีลสมาธิปัญญาถ้าไม่มีศีลสมาธิปัญญาท่านจะตัดกระแสแห่งการเกิดไม่ได้ ในตำราพูดว่าพระอรหันต์สุขาวิปัสสโกเนี่ยเป็นพระอรหันต์ที่แห้งแล้งไม่จริง นะ เมื่อท่านตัดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทไม่เกิดแล้วเนี่ย นะ ท่านย่อมมีกำลังจิตกำลังฌานเต็มที่เหมือนกัน ย่อมมีพลังงานเยอะ เมื่อคนนี้เข้ามาทำบุญเข้ามาใกล้เนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์ตัวนี้ ฮะ ก็เลยเกิดบุญมหาศาลเกิดขึ้นสู่จิตสู่ใจดวงนั้น นะไม่เหมือนไปทำสังฆทานสังฆทานไม่รู้เป็นยังไงอ่ะ สังฆะก็หมายถึงถวายสงฆ์สมมุติ ฮะจริงไหม ทุกวันนี้มันก็เมาบุญกันนะ ทำกันเพื่ออยากได้บุญทำบุญสะสมกิเลส นะ ไม่ได้ทำเพื่อเป็นจาค่าเพื่อสละ นะ ก็ไม่รู้นะ ก็ทำไปเถอะเผื่อเจอพระอรหันต์ถูกเผื่อฟุกเหมือนถูกลอตเตอรี่นะ ทำกับองค์ไหนก็ได้กูก็ไม่เคยเป็นพระอรหันต์กูก็ไม่รู้จะว่ายังไง นะ ท่านก็ว่าทำบุญกับปุถุชนได้อย่างหนึ่งทำบุญกับพระโสดาบันได้แบบหนึ่งทำบุญกับพระสกิทาคามีก็ได้คนละระดับไปเห็นไหมอันนี้ส่งมันมากมายกว่ากันถ้าทำบุญกับพระอรหันต์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐยิ่งทำบุญกับพระปัจเจกพระพุทธเจ้ายิ่งได้บุญมหาศาลทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะท่านมีพลังงานมีเยอะมาก นั่นแหละ นะ แต่ประเทศไทยเรามันจะมีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ ก็ได้ยินว่าพระอรหันต์เยอะเลยเนี่ยเห็นไหม นะ กูก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะเนาะกูไม่เคยเป็น นะ พ่อแม่กูก็ไม่เคยพาเป็นไงพระอรหันต์ นะ กูก็ได้ยินจากคนว่าพระอรหันต์พระอรหันต์ไม่รู้เป็นไง นี่พระอรหมุนก็ไม่รู้นะ <laughs> นะ คือมันไม่มีเครื่องวัดดิแม่ใช่ไหม ใครพูดอะไรก็จะเชื่อหมดก็ไม่ว่ากัน ฮะ เดี๋ยวนี้ถ้าบวชมานานๆแล้วก็เป็นพระอรหันต์แล้วใส่รถเข็นไป ฮะ ถ้าพระบวชใหม่นี่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ จริง ทั้งที่ไปพูดโฆษณากันเทศโยมก็บรรลุธรรมได้ แต่พระบวชใหม่นี่เป็นบรรลุไม่ได้ไง ฮะ ต้องบวชนานๆพรรษาเยอะๆพรรษา75อย่างนี้
เขา
อายุ90
ผ่านการปฏิบัติมาเยอะ
โอ้ยบวชมานอนกินอยู่ก็มี นะ เป็นเปรตเฝ้าวัดก็มีบวชมานานๆนะ กูจะบอกให้ส่วนมากมีแต่พระนี่แหละนักบวชนี่แหละเป็นเปรตเพราะกินของชาวบ้านเขา ฮะ กูจะบอกให้ ตกนรกเยอะที่สุดก็คือพระนี่แหละ โยมเขาก็ยังได้บุญนะเขาจะทานพระก็เอาของเขาทานไปยึดเอาของเขาไง ก็เพลิดเพลินอยู่ในลาภสักการะเนี่ยมันจะเป็นดีได้ยังไงอ่ะ ฮะ โยมเขายังได้ทำบุญนะได้ทานอ่ะ แต่พระนี่รับของทานมึงลองดูสิ ถ้าไม่ได้ฝึกจิตฝึกตนไม่มีศีลมีธรรมมึงว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฮะ มึงก็ยังเป็นหนี้ใช่ไหม ฮะ นี่กรรมตัวนี้ก็ส่งผลให้ตกนรกหนักหนาสากันมาก นะอย่าลืมนะพระเจ้าพระสงฆ์เราเนี่ย นะนักบวชเรานี่แหละ นะตกนรกเยอะที่สุดเป็นเปรตก็เนี่ยเขาถึงบอกเปรตอยู่วัด <laughs> ก็พระนี่แหละ ฮะ กูก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะ กินข้าวชาวบ้านเขาทุกวันนะ ดีนะกูกินวันละมื้อ ถ้ากิน3 มื้อ4 มื้อตอนเย็นด้วยจะเป็นไง นะ กูก็ไม่รู้อะนะ ก็เอาอย่าประมาทก็แล้วกันนะ ให้เอากาแฟมากินหน่อยไปเนี่ย เอาจากแก้วเปล่าๆมาให้กู ครับ มีอะไรอีกไหม
ถามว่าเวลานอนหลับความคิดไปอยู่ไสคะ
ก็ไม่รู้สิกูก็หลับเหมือนกัน ก็มาถามว่าหลับไปอยู่ไหนกูก็ไม่รู้สิตอนกูหลับกูไม่รู้เหมือนกัน เอาตื่นขึ้นมาก็กลับมาอีกอ่ะ ก็คือตัวสัญญานั่นเอง นะการหลับนี่ก็เป็นสมาธิชนิดหนึ่งแต่เข้าลึกเกินไปเขาเรียกขาดสันติ นะ เป็นการถ้าไม่หลับเนี่ยมันเป็นบ้าปีนเสาไฟไปแล้ว จริงเพราะความคิดเนี่ย จำไว้ ตอนมันหลับเนี่ยมึงรู้เลยมันหายใครเป็นคนหายใจให้มันอะ
แม่นค่ะไผหายใจ
ฮะก็ไม่รู้เป็นธรรมชาติที่มันหายใจเอง แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะเอาขี้ไปใส่จมูกเนี่ยมันก็ไม่ได้กลิ่นตอนมันหลับ ไม่ได้ยินเสียงด้วย แล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดไม่รู้มันไปไหน นะ จริงไหม
แล้วแบบนี้มันต่างกันกับเข้าฌานบ่คะหลวงตา
ก็ต่างกันตรงความละเอียด ความละเอียด เหมือนคนว่าเนี่ยแหละ การเกิดอารมณ์ไม่ว่าอารมณ์ทางเพศเกิดจากการกระทบทางอายตนะ อันนั้นก็ไม่ถูกทั้งหมด จริงไหม ไม่ถูกหรอกไปนั่งอยู่ในป่าในถ้ำคนเดียวมันก็คิดขึ้นมามโนภาพ คิดเรื่องผู้หญิงว่าพระไปนั่งอยู่คิดเรื่องผู้หญิงขึ้นมามันเกิดอารมณ์ทางเพศได้ เกิดจากสัญญาทั้งนั้นน่ะ เกิดจากการปรุงแต่งสร้างมโนภาพขึ้นมา งั้นคนตาบอดแต่กำเนิดทำไมมันมีผัวมีเมียกันล่ะทั้งที่มันไม่เห็น จริงไหม คนหูหนวกยังโมโหเป็นเลย ฮะ ขนาด คนเป็นใบ้ยังไปด่าเขา จริงไหม มันเกิดจากอะไรเกิดจากสัญญาอารมณ์ตัวนี้ นะ คนตาบอดก็รักกันเหมือนกันแหละ ฮะ กูจะบอกให้ เพราะงั้นการธรรมะเกิดจากกรรมที่แท้จริงก็คือตัวสัญญานี่แหละ นะตัวโง่กูเรียกตัวโง่นะ เพราะฉะนั้นนะ มันไม่ได้เกิดจากการกระทบแต่การเก็บข้อมูลเนี่ยเห็นไหมตาเห็นปุ๊บเดี๋ยวมันว่าเป็นผู้หญิงปุ๊บเห็นไหมมันก็จะสร้าง ตัวสัญญาขึ้นมาเห็นไหมว่าเป็นผู้หญิงตัวสัญญาตัวนี้ก็จะพัฒนาขึ้นเร็วมาก การปรุงแต่งขึ้นมาเป็นมโนภาพขึ้นมา มันก็จะเกิดอารมณ์เกิดความสงสัยอย่างนี้ เห็นไหม แต่ถ้ามันไม่ปรุงแต่งอ่ะ มันก็เฉยเห็นไหมมันก็ไม่สร้างมโนภาพขึ้นมาได้ นะเห็นไหม อารมณ์ต่างๆเนี่ยนะเกิดจากมโนภาพการปรุงแต่งมโนภาพขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปห่วงหรอก นะ ว่ามันเกิดจากอายตนะไม่ได้ยินเสียงมันก็คิดได้ไม่ต้องไปดูหนังโป๊หรอกไปดูหนังเอวีหรอก นะ มันฝังอยู่ในสัญญาตัวนี้กูว่าดูหนังได้ตลอดแหละ นะความคิดปรุงแต่งเนี่ย จำไว้ ถ้าใครยังเข้าไม่ถึงไม่เห็นโทษของความคิดปรุงแต่งยังห่างไกลกับคำว่าเห็นธรรม ดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรมจริงๆนะ
มีคนมีป๋านี่โอนมา1,000แล้วก็200แล้วก็ผู้
นะ ค่าการเทศอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหวันนี้กูคงได้เยอะนะเนี่ยกูพูด
1,500นี่ไม่เห็นชื่อ
นี่แหละนะ ทำบุญกับกูก็ได้กูว่าได้บุญอยู่นะ ทำมาเยอะๆนะ รับไม่อั้น กูก็มีบุญเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยก็ได้แล้วพ่อใหญ่บัณฑิตอะไร ให้มาแล้ว ให้ก่อนเลย นะ ไปกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
40 นาทีค่ะ
โอ้ยวันนี้ทำไมกูพูดช้าจัง
การภาวนาแบบทรงฌานถือเป็นการเดินมรรคไหมครับ
ใช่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 มรรคก็คือศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญานั่นแหละคือมรรคคือทาง ทางอื่นไม่มี นะ แท้จริงแล้วศีลสมาธิปัญญานั่นแหละคือมรรค ถ้าไม่เข้าถึงมรรคตัวนี้นะไม่มีศีลสมาธิปัญญาไม่เข้าถึงกระแสแห่งศีลสมาธิปัญญาไม่มีทางนอกนั้นเป็นสังขารทั้งหมด เป็นการปรุงแต่งทั้งหมด นะ อันนั้นเป็นปัญญาทางโลก นะ เกิดจากความจำนะความวิเคราะห์เพราะศาสนาพุทธเราไม่ได้เน้นหนักเรื่องปรัชญาเรื่องจิตวิทยา นะ ศาสนาพุทธเราเน้นถึงเรื่องความเป็นจริงคือเข้าไปหยุดแห่งกระแส นะแห่งการปรุงแต่ง นะ ไม่ใช่มาเอาโวหาร นะ ธรรมะตัวธรรมะจริงๆมันพูดกันไม่รู้เรื่องหรอกอันนี้ที่พูดเนี่ยมันเป็นสมมุติ นะ แต่ผู้เข้าถึง จำไว้นะโลกทำไมถึงเรียกว่าโลกในภาษาธรรมจริงๆโลกก็คือเหตุผลนี่แหละ เพราะคนติดกับดักของเหตุผลในความคิดในเหตุผลตรรกะของตัวเอง แต่ธรรมะจริงๆเนี่ยมันเหนือเหตุเหนือผล คือมันเหนือโลกเห็นไหม มันเลยพูดกันไม่ได้ก็เลยเอาสมมุติมาพูดกันนะ การเหนือโลกที่แท้จริงคือเหนือความคิดปรุงแต่งเหนือเหตุเหนือผลต่างๆนะคือหยุดได้ทั้งหมดเลย นะ ถามว่ามีไหมในโลกเราเนี่ยมี อย่างน้อยก็กูคนหนึ่งแหละ งั้นกูจะเรียกว่าพระสิ้นคิด กูนี่หยุดได้ความคิด ใครว่าหยุดไม่ได้กูนี่แหละหยุดได้ ทำไมจะหยุดไม่ได้ความคิดถ้าหยุดไม่ได้กูไม่พูดหรอก ฮะ หยุดได้100% เลย กูไม่เคยสงสัยตัวเองด้วย ฮะ คนอื่นจะหยุดไม่ได้กูไม่รู้อะ แต่กูหยุดได้ นะ อยากปรุงแต่งมันยังปรุงไม่ได้เลยกูไม่ได้ระวังอะไรเลย ฮะ เนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ก็พอแล้วมั้งแค่นี้ก็พอแล้ว พอหอมปากหอมคอเนาะโอ้เป็นมวยแทน มวยแทนมวยขั้นเวลา นะ พรุ่งนี้ก็คืออีชมพู่นะไม่ชีชมพู่นะ อาทิตย์จันทร์อังคาร ไม่ชีชมพู่ นะ แต่พุธพฤหัสศุกร์เนี่ย ครูบาเน่งครูบาเน่งนะส่วนหลวงตาก็มาวันเสาร์ก็เป็นมวยขั้นเวลา นะ แก่แล้วก็พูดมากก็ไม่ได้เนาะ ก็เอาแค่นี้เนาะขอให้ตั้งจิตตั้งใจนะ ตั้งใจปฏิบัติเจริญสติฝึกสตินะสติตัวเดียวหยุดได้ทั้งวัฏสงสารหยุดโลกได้ หยุดกระแสแห่งการเกิดได้สติเป็นมหาสตินะ ไม่มีอะไรคุ้มครองเราได้เท่าสตินะ นะจงตั้งมั่นฝึกสติเจริญสตินะนั่นแหละคือการเดินเข้าไปใกล้พุทธะ นะไม่สนใจอย่างอื่นนะอย่าไปสนใจเลยนะ ก็ขอให้ทุกคนนะเพื่อนๆอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองอยู่ใน Facebook นะที่ดูไลฟ์สดอยู่จงมีสตินะเจริญในทางโลกและทางธรรมสุขภาพแข็งแรงเด้อสาธุ